รู้ไหมว่าคนไทยเครียดจัดเครียดถึงแม้ว่าหกเดือนข้างหน้าตัวเองจะตกงานนี่เป็นอาการสภาพจิตใจของคนไทยมนุษย์ทำงานแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยถูกล้อมไปด้วยปัจจัยลบเยอะจริงๆนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
รู้ไหมว่าคนไทยเครียดจัดเครียดถึงแม้ว่าหกเดือนข้างหน้าตัวเองจะตกงานนี่เป็นอาการสภาพจิตใจของคนไทยมนุษย์ทำงานแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไทยถูกล้อมไปด้วยปัจจัยลบเยอะจริงๆนะครับ อิปซอสนะฮะ อิปซอสเนี่ยเป็นบริษัทให้งานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการตลาดและผู้บริโภคชื่อดังในอเมริกานะครับและก็ทำผลสำรวจเกี่ยวกับเรื่องของทั้งการตลาดกำลังซื้อพฤติกรรมผู้บริโภคตลอดจนอะไรก็แล้วแต่ทั่วโลกแล้วก็ทำเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยซึ่งผลสำรวจตรงนี้น่าสนใจนะฮะคือเขาตั้งหัวข้อในการสำรวจว่าอะไรเป็นความกังวลของประเทศไทยในครึ่งแรกของปีนี้ที่ผ่านไป เนี่ยอันนี้แปลภาษาไทยแล้วนะฮะ ทีนี้อะไรเป็นความกังวลล่ะมันมีหลายด้าน แต่มันมีหนึ่งในในในประเด็นหรือว่าคำถามที่น่าสนใจเข้าถามคนไทยว่าเกี่ยวกับเรื่องของภาวะการตกงานหรือจะถูกปลดออกจากงานนะครับซึ่งคำถามตรงนี้น่าสนใจทีเดียวครับ สิ่งที่เขาพูดถึงตรงนี้เนี่ยว่าถ้าคนกลัวเรื่องตกงานก็ต้องกลัวเรื่องของอะไรฮะรายได้ไม่พอรายได้ไม่ฟื้นในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็สูงถูกไหมฮะก่อนที่จะไปถึงบทสรุปตรงนั้นว่าทำไมคนไทยกลัวว่าตัวเองจะตกเงินในตกงานในอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยมาดูเรื่องค่าครองชีพกันก่อนนะครับคือเขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าคนไทยเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในผลสำรวจนี้นะฮะของ อิปซอส เนี่ยห่วงว่าจะตกงานในอนาคตภายในระยะเวลาอีกหกเดือนข้างหน้ามีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะทีนี้ต่อไปฮะเกือบหกในสิบก็ตีซะว่าเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เหมือนกันนะครับไปรู้จักกับคนที่ตกงานในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาถามว่าไอ้คำถามตัวนี้มันมีผลอะไร มีผลเนี่ยเพราะสัดส่วนของคนมากขึ้นที่ไปคุ้นเคยกับคนใกล้ตัวว่าคุณตกงานแล้ว เพราะตรงนี้มันมีผลกับสภาวะจิตใจถ้าสมมุติว่าไอ้สัดส่วนตรงนี้มีน้อยอาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่รู้ว่าคนใกล้ตัวนี่ตกงานมาแล้วแต่โอ้โหมีต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ รู้ว่าคนใกล้ตัวนี่ตกงานมันคนละเรื่องกันเลยนะฮะดังนั้นตรงนี้เป็นการสะท้อนถึงตอนนี้ว่าสภาพจิตใจของคนไทยที่เป็นทั้งมนุษย์เงินเดือนนะคนที่ต้องทำงานหาเช้ากินค่ำคนที่แบบว่านะเป็นพวกมนุษย์ประจำซึ่งต้องรับพึ่งเงินเดือนเนี่ยนะฮะ เขาชักจะไม่แน่นอนกับอาชีพการงานของเขาแล้วนะครับแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ เกือบหนึ่งในสามของคนไทยนะผลสำรวจนี้บอก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะแสดงความกังวลนะฮะว่าเรื่องของตกงานอาจจะมีขึ้นแน่ๆในหกเดือนข้างหน้าด้วยนะครับผลสำรวจยังสะท้อนไปต่อคือถ้าคนกลัวว่าตัวเองจะตกงานนี่แสดงว่าอะไรฮะความมั่นอกมั่นใจในอาชีพหรือสายการการทำงานของเราเป็นไงฮะมันต้องอ่อนแอลงถูกไหมฮะมันต้องไม่มั่นใจเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นของคนไทยเกี่ยวกับความมั่นคงในอาชีพการงานตรงนี้เชื่อมั่นลดลง เกือบครึ่งหนึ่งหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีความมั่นใจลดลงต่ำลงมาเลยเกี่ยวกับความมั่นคงในงานของตัวเองครอบครัวแล้วก็บุคคลใกล้ชิดโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นถามท่านผู้ชมไปนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าภาษีที่เราจะคุยกับโดนัลด์ทรัมป์ในกรณีที่เราปิดดีลจบสำเร็จเนี่ยนะฮะต่ำกว่า ยี่สิบ หรือสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ต่ำกว่าถ้าสูงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พิมพ์สูงกว่าแล้วส่งเข้ามานะครับทีนี้พอคนไทยรู้สึกว่าความมั่นใจในอาชีพการงานทั้งตัวเองลดลงแล้วเนี่ยนะครับตั้งเกือบ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะฮะถามว่าไอ้สัดส่วนตัวนี้มันน้อยหรือมันมากล่ะ ปรากฏว่าพอเทียบกับปีที่แล้วสัดส่วนตัวนี้เนี่ยนะครับ เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ คือผลสำรวจ อิปซอส เขาทำทุกปีนะฮะปีที่แล้วเขาทำเหมือนกันว่าคุณเชื่อมั่นในอาชีพการงานของคุณว่าจะตกงานหรือไม่ตกงานหรือไม่ เมื่อปีที่แล้วมี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนรู้สึกอย่างนี้มากยิ่งขึ้นถูกไหมครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเรื่องการลงทุนในอนาคต อิปซอส ก็ไปทำเหมือนกันก็ปรากฏว่าไอ้สัดส่วนตัวนี้ก็เพิ่มขึ้น ถามเมื่อปีที่แล้วว่าตกลงเนี่ยนะฮะคุณมั่นใจ กับความสามารถในการลงทุนหาผลตอบแทนเนี่ยนะครับเป็นยังไงปีที่แล้วมี สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่ามั่นใจน้อยลงในขณะที่ปีนี้เพิ่มขึ้นไปเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มั่นใจน้อยลงครับว่าจะหาผลตอบแทนให้กับตัวเองได้โอ้โห ทั้งกลัวตกงานในหกเดือนข้างหน้าทั้งห่วงว่าความสามารถในการหาผลตอบแทนเพื่อทำให้รายได้ที่มีอยู่มันมีมากขึ้นมากกว่าเดิมมากกว่าพึ่งรายได้รายได้เพียงช่องทางเดียวตอนนี้ก็ลดน้อยลงนะครับสิ่งที่มองกันต่อไปนี่นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของสถานะด้านการเงินของคนไทยนะครับคือเรื่องนี้เนี่ยอิปซอสเขาบอกงี้ครับว่า ถ้าจะสรุปกันฟังง่ายๆเลยนะคนไทยตั้งแต่ระดับรายได้สูงคนไทยตั้งแต่ระดับรายได้ปานกลางและคนไทยตั้งแต่ระดับรายได้ต่ำหรือน้อยเนี่ยนะครับ มีความหวังด้านสถานะการเงินของตัวเองลดน้อยลงในหกเดือนข้างหน้า และในสามกลุ่มนี้รายได้สูงรายได้กลางรายได้ต่ำเนี่ยคนที่อยู่ในรายได้ต่ำเนี่ยนะครับมีความหวังว่าเงินของตัวเองจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยลดน้อยลงมากที่สุดในบรรดาสามกลุ่มรายได้นี้นั่นก็แสดงว่านี่เป็นความกังวลความห่วงใยความสภาพที่จะบอกว่าจะได้จิตตกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าคนเราเขาห่วงจริงๆนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่านาทีนี้ลองถามท่านผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือทำงานหรือว่าอาจจะเป็นฟรีแลนซ์อยู่อะไรก็แล้วแต่อาถามท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมรู้สึกว่าอีกหกเดือนข้างหน้านี่นะฮะอ่ะเอางี้ดีกว่า ท่านผู้ชมรู้สึกว่าอีกหกเดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจเนี่ยดีขึ้นหรือเท่าเดิมหรือแย่ลงส่ง ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมว่าหกเดือนข้างหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลง ถ้าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นนะถ้าเท่าเดิมพิมพ์เท่าเดิมนะถ้าแย่ลงพิมพ์แย่ลงนะครับส่งมาเลยนะครับอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมนั้นคิดเห็นกันอย่างไรกันนะฮะดีขึ้นเท่าเดิมหรือแย่ลงสำหรับเศรษฐกิจในอีกหกเดือนข้างหน้าเรามาคุยกันหน่อยนะครับ